มีของขายเยอะแยะเลยมีร้านขายยามีขายเสื้อผ้าเต็มเลย มีร้านปลาหมึกร้านขายผัก ร้านขายหมู ลูกชิ้นก็ขายดีป้าเขาก็ขายดี ขายคงขายไข่ เราก็มาซื้อกาแฟ ชาปักใต้นี่ผักถูกนะร้านเนี่ยใครสนใจมาซื้อได้
เร็วๆวิ่งเลย
โอ้เด็กก็ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลย
อะไร แม่ค้าหน้าตาดีบอกไปด้วย
เร็วๆแม่ค้าโอ้แม่ค้าเป็นแต่คนสวยๆกดดูด้วยนะ
แม่ค้าสวย
อืม
กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์
เออกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยมี ข้าวเกรียบมี หลายอย่าง มีกุ้งทอด ร้านยำ โอ้ยไม่ไม่แอบขายตรงนี้เนี่ยมีมาแอบขายอยู่ตู้โทรศัพท์ มืดแล้ว มีร้านขายหนงขายแหนมเยอะแยะร้านขายผัก แม่ค้าก็สวยพ่อค้าก็หล่อมาปิดกับแม่ค้าสวยๆก่อนยิ้มให้หน่อย
อ๋อจะมาถ่าย